สวัสดีครับพี่น้องครับผมช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ
standby อยู่เบิดคืนเนาะ
กินข้าวครับ
standby กูก็ว่ามัน
กินข้าว
กูไผกันมึงอ่ะ
หิวข้าวหิวข้าว มื้อนี้สั่งกับข้าวมานั่งกินพี่น้อง นี่สิเป็นที่บริการอาบน้ำสุขา 5 บาท เป็น
ไปเริ่มตอนไหน ไปเริ่มตอนไหน
ครับก็เป็นร้านกับข้าวคือกัน นี่ก็เป็นกับข้าว อุปกรณ์อาบน้ำ มีปั๊มมีอะไร มีปั๊มมีปึ้ม แซ่บบ่กินผู้เดียว
ใช้ชีวิตง่ายๆ เอากิน ชีวิตมันยากเลยต่อไป
บอกเจ้าของอย่ายากหลาย
ยากอยู่ไส
เอาแม่ เอาแม่ มื้อนี้เฮาห้ามยากเด้อ เอา เดี๋ยวก็อันนั้น เดี๋ยวก็อันนี้อยู่บ่เซา เออ
เต้ย
เจ็บ พี่น้องลาวตีข้อย ลาวตีข้อย
ใส่สูทมาใหม่ๆ เนาะ
ฮอดไสแล้วบุ เทวี เวที แก้ว ไปแล้ว คนหลาย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย คือเบื่อๆ เซ็งๆ สิวะ ชีวิตมันคือเป็นจังซี่ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะ มีฮอดเซเว่น ไหนมีบริการเซเว่นด้วย เออ ดีดี แก้ว ครับ บริเวณที่เฮาสิเล่นมื้อแลง <coughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เวทีก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ บ่มีหม่องนอนครับผม สุดยอดมาก ไม่มีอะไรเลย อุตส่าห์นอนเอาเทิงรถนะ ก็ยังดีที่มีอะไรมาขายให้เราได้กินนะครับ ก็ยังดีนะฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะได้เคลียร์รถออก เคลียร์รถออกเบิด เพราะว่าเวทีเราหันหน้าไปฝั่งนี้ มาแล้วก็ต้องเล่นเด้พี่น้อง มาแล้วก็ต้องเล่น เฮ้ย หมาน้อย ผู้เฒ่าลงคลิป ลงคลิป อันนี้ก็เป็นส้มตำกับข้าวอีสานบ้านเฮา นี่ครับ บรรยากาศช่วงบ่าย 2 บ่าย 3นี่ครับ อันนี้เวทีก็เร็วมากนะ ถือว่าตั้งได้เร็วมากๆนะครับ เพราะมันขึ้นโค้งแล้วนะครับ ผู้ชมก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผู้ชมก็จะอยู่ระยะที่รถจอดอยู่นะครับ นี่ก็เอากันจ่อๆนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นมันน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม ศรคีรีศรีประจวบกันเลยทีเดียวนะครับ บริเวณนี้ก็ด้านหลังเวทีก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันก็สิเละจักหน่อย ก็เลยหยับไปตุ้มๆ ไปพุ้น มาหน่อย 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 อ้าย น้องน่ารักจังเลย อ้าว อ้าว เออ โอ้ย โอ้ย ลม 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 อ้าว เฮ้ย น่ารักจังเลย โอ้ย เฮ้ย มา เปียกหมดแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ เปื้อนเลยพี่น้องเอ้ย หมาน้อยขี้ดื้อคัก ขี้ดื้อคัก ขี้ดื้อคัก นะครับ Trust รถเวทีนะฮะ นี่ก็หลังเวทีเราก็อยู่จั่งซี้แหละครับ อยู่กันแบบนี้ หลังเวทีนะครับ หมอลำก็สิอยู่โซนทางพู้น รถอิหยังต่างๆ นะครับ เดี๋ยวมันสิไปรบกวนเพิ่น นี่นะครับ บัสก็จอดอยู่พุ้นนะฮะ แล้วก็รถรางรถอิหยังก็น่าจะตั้งอยู่นั่นเลย น่าจะตั้งตรงนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเค รถบัสก็นอนอยู่ตรงนั้น อันนี้จะเป็นเต็นท์ศิลปินครับ เต็นท์อิหยังต่างๆ พร็อพการแสดง อันนั้นอันนี้ หลายอย่าง โอ้ เปลี่ยน หมาน้อยโดดคาบใส่เปื้อนเบิดเสื้อข้อย นี่ครับ เอา มาให้กำลังใจครับ ตรงข้ามโรงกลั่น SPRC ครับ มาบตาพุด จังหวัดระยองครับ พี่น้องครับ อยู่ในอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดครับ มาให้กำลังใจกันหลายๆ ครับ งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเย็นนี้นะฮะ กับบัตรละ บัตรกลุ่มปิดครับ ผู้ใดว่าในเข้ากลุ่มปิดนะฮะ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับมา ร่วมส่งกำลังใจนะครับให้กับ หมอลำ ยุคไฮเทคหมอลำยุคใหม่ หมอลำสาวน้อยเพชรแพงครับ อ๋อดิ
เป็นจั่งใดคือเฮ็ดหน้าทรงคือจั่ง
โอ้บ่ได้นอนเนาะบ่มีหม้องอยู่หม้องพักติเอ้า คือมาอยู่พี้ได้
ก๋วยเตี๋ยว
เห็นไหมคือมาอยู่พี้ได้
เตี๋ยวเนื้อกับเตี๋ยวหมู
ป่ะๆออกทางเดิน ไป
ไปใส่
ไปรถเอาอันนี้ไปไว้รถ ไป จักบาทล่ะวะมื้อหนึ่งหั้น
มึงไปถือหยังมามึง
ไส นี่บ่
มือถือกล่อง
ขี้ดินตั่วนี่
เอา
รู้จักขี้ดินติ
ไทยเกาะไทยไทยคลิปก็เอามือจุ่มลงขี้ดินตีไอ
เอ้า คนก็สิย่างล้มบ่เป็นติคนเรานี่โอ้ เนาะ อิหยังนี่ว่าซั้นว่าขี้ดิน
ไปเอาไปเก็บ
อิหยังสิอยู่นี่ติ
เพิ่นยังกระใช่เพิ่นว่าหนูบ่ทันอาบน้ำเพิ่นว่า
ป๊าดโธ่
เขาสภาพใหม่ว่าซั่น
เปื่อยว่าซั่น
เป็นน้ำตาเรานั่นล่ะ
อาบแล้วเด้พ่อนี่
ตาเราเฒ่าแล้วตาบอด
บ่ ตากูนั่นถ้าขาวกูก็ว่าขาวถ้าแหล่กูก็ว่าแหล่มึงอย่าฝืนผิวมึง
นั่นเห็นบ่ <laughs>
ทาแป้งก่อนเราสิว่าเลย
ครับมันมีเงินนี่ไปดีผิวแล้วนี่ สวยเลยบัดนี้
มันมีดอก
ถ้ามีเงินบ่ต้องเฮ็ดหยังเอาเมียใหม่เลยงามกว่าเก่าบ่ต้องไปดีมเลย
<laughs>
อีพอข่อยเป็นลูกสาวเจ้าก็ต้องเชื่อข่อยตัว
เสียแม่มึงหยังผู้หายกระดอ บ่แม่นเครือตดหมา
บ่ได้เดะนี่
มา
อนาคต
เว้ยเดี๋ยวว่าข่อยมีเครื่องต้นไม้เนาะ
เอาอย่าไปให้เขาก็
ปีนี้ ปีนี้ตาสามชั้น
อิหยังน่ะ
ปีหน้าตาสี่ชั้น
ตำบักหุ่งมั้ง
อุ๊ยตาแซ่บ
อีสัตว์ เห็นขนมจะอีหยังนี่ ตำบักหุ่งบ่
<laughs> คือกันล่ะว่าจั่งหั้นอิหยังติดมือแต่บ่รู้จักฮอดขี้ดินตั่ว <laughs>
เอาก็ถามซื่อๆแบบว่าอิหยัง
นี่เห็นบ่หมาน้อยนั่นนี่หมาซุมนี้ล่ะ
มันก็เกี่ยวหยังกับหมา
เห็นบ่มันมาโดดทับ
หมาพันธุ์หยังวะ
นั่นๆๆๆๆนั่น มันน่ารัก
อุ้ยเบิ่งนมแม่มันแม่อุ้ยอายนมหมาแม่ยังเป็นเบ่งอยู่
เอ้า คนอิหยังมาให้เบิ่งนมหมาบ้าบออีหลีเอ้าพี่น้องครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน OFFICIAL ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้อง แรงเด้อ หมอลำมาเล่นแล้ว เปิดตัวไปแล้วครับสำหรับหมอลำน้องใหม่อย่างลำเพลินโชว์ สวัสดีครับ
ครับ
อิหยังเกาะ ลำเพลินโชว์เพิ่นเปิดตัวไปเด้ มื้อนั้นก็มาถล่มทลายอยู่นี่ล่ะ ว่าวิกแตกว่าซั่นว่าโอ้ยแต่สวรรค์นำเพิ่นครับมื้อนี้ก็เป็นคิวของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ผู้ใดอยากมาให้กำลังใจส่งกำลังใจได้ครับพี่น้องครับช่วงนี้กำลังใจขาดมากเหมือนกับ มันขาดไหมใจมันบ่ ไม่เหมือนเดิมอะ ก็คือใจมันถดถอยไม่รู้ว่ามันอะไรบ้าง วันหนึ่งวันหนึ่งเจออะไรบ้าง เพราะปีนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอิหยัง แต่รู้สึกว่ามัน <coughs> มีแต่แนวไหม มันมีแต่แนวอีหลีปีนี้ ผมพูดได้เลย มันรู้สึกว่า เฮ้ย อะไรวะจั่งซี้นะ สิดีแหน่ก็บ่ดีจั่งซี้ แล้วก็มันก็เลย ก็เกิดความผิดใจกันเล็กน้อยที่ฟังไปแหน่ เดี๋ยวก็ราบรื่นครับ เพราะมันเป็นช่วงแรกในการเปิดฤดูกาลนะครับ เอา สิเอาของไปไว้รถพี่น้องครับ รถก็จอดอยู่พี้เด้ ไม่ได้อยู่บุญ เพราะว่าถ้าไปจอดบริเวณนั้นเขาก็ต้องไล่แน่นอน เขาก็ต้องตีมาไว้พี้นะ พอกันใช้เราพามาจอดพี้เด้ เออ นี่เห็นบ่ เฮามาใช้ชีวิตอยู่เมืองกรุงพี่น้องเอ้ย มันบ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาก็ยังว่า มันก็ฟีลบ้านเฮาอะ แต่ที่นี่ก็คือกรุงเทพฯ ระยองนะครับ เอา มื้ออื่น ตลาดนวมินทร์นะครับ ปทุมธานี 210 โลครับ มื้ออื่น 210 โล ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ สวัสดีครับ